นักแสดงดัง ความคิดเลิศมาก เผยเหตุผลเลิกใช้กระเป๋าเบรนด์เนม เป็นสาวประเภท 2 ที่ทั้งสวยทั้งเก่ง และไม่เคยหยุดพัฒนาตัวเองจริง ๆ ค่ะสำหรับสาวปอยตรีชฎาที่ช่วงหลังมานี้ เจ้าตัวได้ผันตัวเองออกไปจากวงการบันเทิง ไปเรียนต่อ และมุ่งมั่นกับสิ่งที่ตัวเองชอบ ซึ่งสาวปอยนั้นก็เป็นที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องราวของวิทยาศาสตร์เอามากๆ จนทำให้เจ้าตัวกลายมาเป็นนักศึกษาปริญญาโท ด้านพันธุวิศวกรรมศาสตร์ ระดับโมเลกุล นอกจากนี้สาวปอยยังได้เปิดบริษัท BioMT บริษัท Biopharmatech จำกัด และบริษัท Biopharma Pacific จำกัด สถานที่รับผลิตวิตามิน และผลิตภัณฑ์เสริมอาหารมาตรฐาน GMP ที่ใช้เทคโนโลยีระดับโมเลกุลและแลบสุดล้ำ ล่าสุด ปอยได้ออกมาเผยสาเหตุที่เลิกใช้กระเป๋าเบรนด์เนม ในรายการแฉว่า ประสบการณ์ที่เราได้เจอผู้คน ปอยรู้สึกว่าคนที่เขา taste ดี เขาจะให้ความสนใจเกี่ยวกับเรื่องของสีของ material มากกว่าแบรนด์ ปอยมีโอกาสได้ไปพูดคุย กับคนที่รวยโคตรๆและเขาสะพายกระเป๋าที่พับได้ พอกางออกมาก็เป็นผ้า และเมื่อเราเทียบกับเขา คือปอยโคตรจนกว่าเขาเยอะ แต่ตอนนั้นปอยถือกระเป๋าหนังจระเข้ตอนนั้นปอยอายมาก และเราก็รู้สึกเขินมาก และเราต้องเจียมตัวนิดนึง เราเห็นแล้วว่าคนที่ประสบความสำเร็จในตอนนั้น สิ่งที่ปอยเห็นคือเขาจะคิดอยู่ตลอดว่า เขาจะทำงานอะไร มีกลยุทธ์ในการหาเงินยังไง เขาคิดแค่นั้นเลย เราไปเห็นความคิดของเขา เห็นวิธีความคิดของเขาจริง ๆ มันมีอะไรเยอะมากจริง ๆ เราไม่ได้เป็นคนเก่ง แต่เราสามารถเรียนรู้จากคนเก่งได้